สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ มา ติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจที่หลายคน หวัง แต่ความจริง ข้อมูลถึงวันนี้เป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ ข้อมูลถึงวันนี้เลยนะครับถึงวันที่ 14 มีนาคม 2564 นี้เลยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจนถึงวันนี้ รัฐบาลก็ยังไม่ได้บอกว่าจะมีเงินพิเศษให้นะครับเมษา ให้สงกรานต์เนี่ย ยังไม่มีมาตรการและยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาก่อน นะครับเปิดเผยออกมาก่อนก็ยังไม่มีและ อนุมัติแล้วก็ยังไม่ได้อนุมัตินะครับสรุปแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังไม่แน่ว่าจะมีเงินพิเศษให้สงกรานต์หรือไม่มีขึ้นอยู่กับรัฐบาลตอนนี้ณวันนี้ยังไม่มีนะครับรัฐบาลยังไม่ได้บอกว่าจะมี หรือจะไม่มีรัฐบาลก็ยังไม่ได้บอกยังเฉยๆอยู่นะครับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในขณะเดียวกันเรื่องคนละครึ่งเฟส3คนก็สนใจมากเรื่องนี้ก็ยังไม่มีอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่มีหมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไม่ได้เข้าที่ประชุมครม.และครม.อนุมัติโครงการและอนุมัติงบประมาณนะ ซึ่งถ้าครม.อนุมัติก่อนจึงจะมีมาตรการคนละครึ่งเฟส3ตอนนี้ยังไม่ได้มี มาตรการเรื่องนี้เสนอเข้าที่ประชุมครม.เพราะ ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่ยังอยู่ในระหว่างการหาข้อสรุปเกี่ยวกับมาตรการว่าจะ จัดยังไงทำยังไงกลุ่มไหนจะได้จะใช้งบเท่าไหร่ยังรูปแบบต่างๆยังไม่ จบ สรุปแล้วก็ยังรอฟังข่าวต่อไปนะ มีแต่เปรยๆออกมาว่าถ้าหาข้อสรุปเกี่ยวกับมาตรการเสร็จสรรพลงตัวก็จะเสนอ ไปตามขั้นตอนต่อไปจนถึงเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหากเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติจึงจะมีตอนนี้ สรุปสั้นๆ ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งคนละครึ่งเฟส3ยังไม่มีอะไรครับตอนนี้ข้อมูลณ 14 มีนา 2564 ครับ สวัสดีครับ